สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเสียงของลำโพงบลูทูธนะครับ Must Rider นะครับ ที่เราเพิ่งได้มา ในกล่องก็จะมีอันนี้มาให้ ตัวนี้เป็นผ้าพันคอนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ คู่มือการใช้งาน นั่นนะครับ แล้วก็หนวด ขาดไม่ได้เลยไม่งั้นล้น แล้วก็สายชาร์จ กับสายต่อนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเสียบ power ก่อนนะครับ ให้ขึ้นไฟแดง นี่ขึ้นไหมขึ้นไหมโอเค เราจะลองเปิด power นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power ครับผม นี่ ไฟแดงขึ้น
ライダー変身。
เสียงดังอยู่นะ แล้วก็ตัวปรับลดเพิ่มเสียงอยู่นี่นะครับ นี่ หมุนได้ด้วย ตอนนี้เราจับคู่กับตัวอุปกรณ์บลูทูธแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูนะครับ
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ
เสียงมาใช้ได้เลยนะครับ เสียงดีเลยแหละ
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง
เสียอย่างเดียวคือ มันไม่ดังมากแบบที่เราคิด
เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน
เบสแน่น
พอเป็นไปได้ไหม
แหลมก็ออกมาพอดี คือละมุนดี
ติดเธอไม่ไหว
กับการเปิดเพลงฟังนะครับ
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม
ก็ขอจบรีวิว ลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับ
ติดเธอไม่ไหว
สวัสดีครับ
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซา